สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเน็ตเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาดูรถเล็กบ้างนะครับเป็น Eco Car นะ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับปี 2014 นะครับ เป็นเครื่อง 1.2 นะครับ 1.2G ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ เป็นโมเดลโฉมปี 14 นะครับปีสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปัจจุบันนะครับคันนี้สวยมากนะครับสีขาวนะครับรอบคันเลย นะครับราคาเสนอขายอยู่เพียง 339,000 บาทนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเอาใจสายซิ่งนิดนึงนะครับของแต่งล้นเลยนะ มีทั้งล้อทั้งแม็กนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มรอบคันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพชรยนต์จัดให้นะครับคันนี้นะ เป็น Yaris ปี 14 1.2G นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว G นะครับกันชนด้านหน้านะครับกับกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็น ชุดเดิมนะจากโรงงานเลยนะครับก็ จะได้เป็นไฟตัดหมอกได้เป็นไฟหน้าดวงหลักนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว G อ่ะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ถ้าเป็นตัว E หรือว่าอะไรก็จะเป็นไฟ multi ธรรมดานะครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับกระจังหน้าเป็นสีเทานะครับ เป็นเทาสลับกับสีขาวนี่สวยมากเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านล่างก็จะมีแถบดำด้านมานะครับ กันชนด้านหน้าเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะ กันชนแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีชนนะครับสีแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถ Eco Car นะครับ 1.2 นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับคันนี้นะ339นะครับแต่ว่าของในรถนี่เยอะมากนะครับ นี่ก็จะมีหูลากมาให้นะครับเป็นผ้านะครับ ก็เอาใจสายซิ่งนะเราก็ไม่ได้ถอดออกนะครับเจ้าของเดิมทำมาแบบนี้นะ ก็สวยนะครับสวยไปอีกแบบนึงนะครับเป็นการตกแต่งรถที่ ก็สายซิ่งโดยตรงนะครับ Yaris 1.2G นะครับ339นะครับฟรีดาวนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะครับจะได้เป็นล้อแม็กของ TE นะครับ เป็น TE ก้านเป็นก้านยกแต่ยกน้อยนะครับก็จะมีฝาครอบคาลิปเปอร์นะครับ ของ Brembo นะครับแล้วก็ดิสเบรกยังเหลือๆนะครับ เป็นแม็กนะครับนี่นะครับ Japan Design นะครับ มาพร้อมยาง Dunlop ปี 2020 นะครับคันนี้นะมาพร้อมยาง Dunlop เลยนะ เป็นแม็ก4รูร้อยนะครับ ก็กระจกมองข้างของคันนี้นะครับก็จะเป็น กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับตัวหูช้างเป็นสีดำด้านนะครับก็สวยงามมากนะครับ ดูนะครับร่องทางไฟต่างๆประตูนะตรงหมดนะครับรถเรานะครับคุณภาพดีนะครับ ก็วันนี้มาเอาใจสายซิ่งเลยโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะลงรถกระบะนะครับรถครอบครัวนะครับแต่คันนี้สวยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับตรงปลายมีไฟเลี้ยวฝั่งมานะครับ ต้องบอกว่าคันนี้หล่อมากนะ339นะครับ คุ้มจริงๆนะครับ ตรงประตูก็จะมีคาดสีขาวนะครับ เป็นโป่งนะ ก็จะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ส่วนตัวมือเปิดประตูก็จะเป็นกันรอยโครเมียมนะครับ ก็จะไม่โดนสีตัวถังนะครับ เวลาเปิดลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะมีกันรอยโครเมียมมาให้นะครับ ส่วนของนี้ก็จะเป็นคันนี้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ ก็จะมีปุ่ม กุญแจก็จะเป็นแบบ smart keyless อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวฟิล์มนี้เป็นเบอร์ 80 นะครับ มืดมากนะ แล้วก็มีกันสาดแถมให้นะครับ มีกันสาดมีฟิล์มนะครับ มีล้อ มีท่อ มีแม็ก มียางนะคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมก็น่าจะแบบอารมณ์ racing racing หน่อย อันนี้ก็เป็นหุ้ม Carbon มานะครับ เป็นหุ้มนะ ไม่ใช่เป็น Carbon แท้นะครับ เป็นหุ้ม Carbon มานะครับ ก็คันนี้คุ้มครับ ใครได้ไปนะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.2G นะครับ ปี 14 ราคา 339,000 นะครับ เดี๋ยวดูตรงล้อหลังนิดนึงนะครับ ตรงล้อหลังคันนี้นะครับจะเป็นดรัมเบรกนะครับ มาพร้อมแม็ก TE เช่นกันนะยาง Dunlop นะครับ ก็แม็กใหม่ๆนะครับ ตัวยางผ่านการใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะ กันชนด้านหลังแนบสนิทนะครับ เหมือนเดิมนะรถเรานะคุณภาพคัดเกรดนะครับ ตรงด้านท้ายก็ไฟเบรกก็จะเป็น LED นะครับ สีแดงนะครับ ให้ดูกันเต็มๆเลย รถสไตล์แฮชแบ็กก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ มาพร้อมไล่ฝ้านะ คันนี้เป็นตัว G นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนก่อนละกัน ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปชาร์กนะครับ ก็เป็นเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์อันนี้มาจากศูนย์นะครับ แล้วก็จะหุ้ม Carbon ตรงนี้นิดนึงนะ จะแยกชิ้นกันนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะ ก็ฟิล์มมืดนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไฟเบรกไฟถอย จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นตัว 1.2G นะครับคาดหลังโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้ Toyota นะครับ สวยมากคันนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ครบนะครับ โลโก้ Yaris นะครับ ต้องบอกว่าใครได้ไปคันนี้นะ ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนนะครับ ราคา 339,000 เท่านั้นนะครับ เป็นตัวท็อปเลย 1.2G ปี 14 นะครับ โดยรวมนี้สภาพแบบ 100% สวยมากนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมมาให้ 2 ฝั่งนะครับ แน่นอนอยู่แล้วคันนี้เป็นตัว G นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ กล้องมองหลังนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้นะ แล้วก็มีปลายท่อนะครับ ไทเทเนียมนะครับ ก็อันนี้ก็แถมให้เลยนะครับ นี่ปลายท่อไทเทเนียมนะครับ ก็บอกเลยว่าเอาใจใส่ซิ่งจริงๆนะคันนี้นะ Toyota Yaris 1.2G นะครับ ราคา 339,000 นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างใน ข้างในนี่ก็ฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับ แต่ดุนะ เพราะว่าตัวแผงประตูจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มี ครอบตรงนี้นะ เป็นสีเทาเมทัลลิกแบบ เงาเงาเลยนะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่เปิด กระจกรอบคันนะครับ เป็นบานคนขับ Auto นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะ ตรงนี้เป็น central lock นะครับ คันนี้มาพร้อมปุ่ม Start หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับ เพราะว่ากุญแจเป็นแบบนี้นะ เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ ก็จะมาคู่กับปุ่ม Engine Start นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ พับกระจกมองข้างนะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางก็เป็นสีดำนะครับ สวยมากนะครับ พวงมาลัยก็เป็นหนัง3ก้านมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่นะ ด้านตรงกลางก็มีจอนะครับ Entertainment นะ แสดงผลกล้องถอยหลังนะครับ Navigator Bluetooth ใช้ได้หมดนะครับ ตัวเบาะเจ้าของเดิมทำมาใหม่นะครับ เป็นสีดำแดงนะครับ เป็นหนังนะ ทำให้ดีไซน์นี้สปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจนะ Toyota Yaris นะครับ ผ่อนเพียง 6,000 เท่านั้นนะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ดูนะครับ เบาะนี่ทำทั้งหมดนะครับ หน้าหลังนะครับดำแดงนะ หนังแท้เลยนะครับ สวยมากคันนี้นะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูดีกว่าว่ารถเราเดิมขนาดไหนนะครับ เพราะว่าวันนี้เอากุญแจติดมาด้วยนะ อาจจะขยับนิดนึงนะครับ นี่นะ ก็เราเอากุญแจนะครับ วางไว้ ตรงไหนของรถก็ได้นะ หรือว่า จะ พกใส่กระเป๋าไว้ได้เลยนะครับ เราก็ ขึ้นรถมาปุ๊บเราก็เหยียบเบรกเลยครับ แล้วเราก็ กดปุ่มได้เลย นี่นะครับ โหแอร์เป็น Auto ด้วยคันนี้ เลขไมล์เพียง 150,000 กิโลนะครับ ไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ ต้องบอกเลยว่าระบบไฟฟ้านี่ใช้ได้ทุกจุดนะครับพวงมาลัย multi นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็น มีแบบเนี่ยเชื่อมต่ออัตโนมัติ เรามี Wi-Fi เราต่อ ปล่อย hotspot จากโทรศัพท์ได้เลยนะ ก็สะดวกสบายนะครับ เป็นจอ Android นะ มีบลูทูธนะครับ AUX อะไรต่างๆ ครบหมด ตรงคอนโซลด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหนัง สวยเลยนะครับ ราคา 339,000 นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแอร์แบ็กให้นะ ส่วนนี้ก็เปิดได้นะครับ จะมีเป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับ คู่มืออะไรต่างๆ ครบหมดนะ สำเนารถอยู่ครบนะครับ มี tweeter แถมให้หน่อย แถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในของคันนี้เขาจะบุ เป็นสีดำนะครับ ปกติจะบุเป็นแบบ สีครีมครีมสีเบจนะครับ แต่คันนี้บุเป็นสีดำมานะก็ สวยมากนะครับทำให้ดีไซน์แบบ สวยเลยแหละ เป็นแบบสุดหรูนะครับ แล้วก็นี่นะครับไฮไลท์ก็คือแอร์นะครับ เป็น Auto นะครับ แอร์เป็น Auto นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่ปรับอุณหภูมินี่เลยนะครับ มันเย็นไปเราก็ปรับลงมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาเพียงกดปุ่ม Auto ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับง่ายๆเลย แล้วตรงนี้เราก็ควบคุมนะครับหมุน เปลี่ยนได้แล้วถ้าเราเลือกพัดลมปุ๊บมันก็จะมาลงที่พัดลมนะครับถ้าเราเลือกปรับทิศทางแล้วก็เลือกอันนี้นะครับถ้าเลือกปรับอุณหภูมิความเย็นก็คืออันนี้ถ้าเลือกพัดลมก็อันนี้ก็กดเบาหมุนเบาได้นะครับ นี่แต่ทางที่ดีก็กด Auto ไว้ดีกว่า นะครับ ส่วนตรงเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหุ้ม Kevlar มาด้วยนะผมบอกเลยเจ้าของคันนี้น่าจะรักแบบซิ่งซิ่งนิดนึงนะครับ หุ้ม Kevlar มาด้วยแอร์ Auto นะครับมีระบบต่างๆนะเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู นะครับพอเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ กล้องมันก็จะตัดไปด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีวัดระยะให้เรานี่แดงนี่คือ red line เลยนะครับ สีเหลืองนี่ก็คือแบบพอประมาณอันนี้ก็ห่างอยู่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับพอเราดันเกียร์กลับปุ๊บมันก็ตัดกลับไปหน้าจอวิทยุเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็นี่บังแดดยังไม่แกะเลยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นพร้อมปุ่ม push start นั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟสองเท้าก็จะเป็นแบบว่าเป็นหลอด LED สีแบบ racing นิดนึง นะครับ ต้องบอกเลยนะครับใครนี้นะใครที่กำลังมองหานะครับ ราคา 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับล้อท่อแม็กยางนะครับปลายท่อไทเทนะครับล้อแม็ก TE นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับกว้างมากคันนี้นะครับและอันนี้ก็มีแผ่น ที่จริงมันจะห้อยอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ไม่ได้ติดไว้เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เข้ามาดูก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารนะตัวเบาะก็สามารถพับได้นะครับพับลงไปด้านหน้าได้ห้องโดยสารด้านในก็กว้างนะเป็นสีดำนะครับ น็อตนะครับทุกตัวนะไม่มีขยับนะผมบอกเลยว่ารถที่นี่นะสมบูรณ์นะครับ ราคา 339,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมเนทเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยรถลักษณะนี้เป็นตัวท็อป ที่สุดของปีนะครับ 1.2G ปี 14 นะครับก็ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับอีโคคาร์ไว้ให้ลูกให้หลานนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คือ ถ้ามีสลิปเงินเดือนเนี่ยก็ไม่ต้องค้ำเลยนะครับถ้าเป็นอาชีพค้าขายก็เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันนะครับว่าประเมินรายได้เท่าไหร่อะไรยังไงออกรถง่ายมากนะครับ ก็ที่เพชรยนต์ของเราก็มีรถสวยๆมากมายนะครับคัดเกรดรอลูกค้าอยู่นะ วันนี้ที่นำรถเก๋ง city car หรืออีโคคาร์มานำเสนอเพราะว่าคันนี้คุ้มจริงๆนะครับ ปกติเราจะลงรถกระบะรถครอบครัวนะผมฝากคันนี้ไว้1คันนะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.2G ปี 14 นะครับราคา 339,000 บาทนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ